ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เย็นๆเครื่องดื่มน้ำจับเลี้ยง น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์ วันนี้เจ๊บุ๊กพาคุณผู้ชมมากินส้มตำปลาย่างที่เป็นส้มตำพื้นบ้านของคนระยองอยู่ที่ร้านป้าดำตำบลกร่ำอำเภอแกลงเจ๊บุ๊กได้ยินชื่อป้าดำมาตั้งแต่เปิดรายการยังไม่รู้เลยว่าป้าดำเป็นใคร
ร้านป้าดำเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดาทั่วไปนะคุณผู้ชมนะร้านป้าดำมีชื่อแม่ป่ะชื่อชื่อของคุณ
แม่
ชื่อแม่
แม่เลย
แม่
แม่ของแม่
แม่
อันนี้รุ่นสาม ยายแม่รถเมย์ถูกต้องไหมสามสิบกว่าปีแล้วสืบทอดกันมา
ที่แท้ป้าดำก็คือเจ้าของสูตรส้มตำปลาย่างที่เจ๊บุ๊กกินนี่เองรถเมล์เล่าว่าเมื่อก่อนเนี่ยยายจะหาบตะกร้าแล้วก็เดินขายส้มตำปลาย่างอยู่แถวนี้แหละค่ะขายแค่ส้มตำปลาย่างกับข้าวมันเท่านั้นเลยนับนิ้วรวมกันก็สามสิบกว่าปีจนคนแถวนี้เรียกส้มตำปลาย่างป้าดำติดปากพอแม่สั้นมาสานต่อก็เลยใช้ชื่อป้าดำนี่แหละเป็นมงคลดีและอีกหนึ่งสูตรที่ป้าดำทิ้งไว้เป็นมรดกให้ลูกหลานได้ทำมาหากินนั่นก็คือสูตรข้าวมันค่ะซึ่งพ่ออเนกสามีของคุณแม่สั้นก็จะพาเจ๊บุ๊กหุงข้าวมันตามแบบของป้าดำโดยจะสาวน้ำล้างข้าวให้สะอาดซะก่อน
หลังจากที่ซาวข้าวน้ำไปหนึ่งน้ำแล้วเราก็จะมีทำการหุงข้าว
ครับ อันนี้คือเกลือป่น
เกลือ หนึ่งช้อนโต๊ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะ
ข้าวสามกระป๋องนมเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ
ครับ น้ำตาล สักห้าช้อน
อ่ะห้าช้อนแล้วก็กะทิ
หัวกะทิ
ต้องหัวกะทิสด
เราใช้กะทิกล่องก็ได้นะแล้วแต่สะดวก
ข้าวมันนี่สามารถไปกินส้มตำเลยก็ได้
ตอนนี้
น้ำ
ใบเตย
น้ำใบเตยเหรอพ่อต้องใส่ด้วยเหรอ
เราใส่ให้มันมีกลิ่นหอม
อ๋องานแสดงว่าพ่อก็เลิศเพราะปกติเขาไม่ได้ใส่น้ำใบเตยไง
เคี่ยวจนกว่าน้ำมันจะลดข้าวเริ่มสุก
คืออันนี้เราไม่ได้หุงแบบเช็ดน้ำนะเพราะมันเป็นกะทิ
อ่า ครับไม่เช็ด
ดังนั้นมันต้องหุงจนสุกเลยเออ
จนกว่าน้ำจะแห้งต้องใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะ
จนกว่าน้ำจะแห้งอ่ะ ปกติเราหุงข้าวทั่วไปก็สิบห้านาทีได้กินแล้วแต่อันนี้เราครึ่งชั่วโมงแล้วพ่อเนาะ
ฮะ ครับผม
พ่ออเนกบอกว่าตอนนี้ที่ร้านจะหุงข้าวมันด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้าแล้วล่ะเพราะต้องเตรียมของขายหลายอย่างแต่ถ้าถามว่าความอร่อยต่างกันไหมพ่อบอกมันก็คล้ายกันแต่เตาถ่านก็อาจจะหอมกว่าหน่อยๆอีหนูแค่นั้นเองขยับมาทางหน้าร้านค่ะเพราะ station ครัวตำเขารออยู่ยังมีจานแซ่บอยากให้เจ๊บุ๊กชิมอีกเยอะเลย
นอกจากตำปลาที่นี่แล้วนะมันจะมีตำสับปะรด ตำสับปะรด
ตำสับปะรด
สับปะรด
จะมาตกหมากันวิ่ง
ตำสับปะรดตำสับปะรดแต่ว่าคนระยองเรียกว่า
ตำสับปะรด
ตำสับปะรด
ทำไมไม่เรียกให้มันตำสับปะรดคะ ให้มันง่ายๆ
ตำสับปะรดอ่ะเราซื้อที่ตลาดมาแล้วเราต้องเลือกไอ้ที่มันหวานฉ่ำแต่บางครั้งมันก็ไม่ได้เหมือน
ตำสับปะรดมันเป็นยังไงนะแม่
บางครั้งก็ได้หวาน มันก็ได้ รสชาติกลมกล่อมกินอร่อย
อืมมันก็จะคือรสชาติมันก็จะกลมกล่อมกลิ่นอร่อยหนูพูดถูกไหมเนี่ยสำเนียงอ่ะเพราะฉะนั้นแม่ก็ตำสับปะรดให้กินหน่อยรสชาติมันเป็นยังไงบ้างนะล่ะแม่รสชาติมันจะเป็นยังไงจ๊ะ
มันก็อร่อยแหละ
เออแม่ก็ตำให้หนูกินหน่อยเนาะ
และส้มตำที่เป็น signature ของคนระยองอีกหนึ่งอย่างที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือตำซ้ำมรดที่รสชาติจะไม่เหมือนกันสักวันเพราะขึ้นอยู่กับซ้ำมรดที่แม่ซื้อมาจากตลาดด้วยจ้าว่าวันนี้จะหวานน้อยหวานมากเปรี้ยวน้อยเปรี้ยวมากแต่ความนิ่งอยู่ที่รสมือของแม่สั้นนี่แหละค่ะอร่อยชัวร์ซึ่งแม่จะตำคล้ายตำไทยแต่ไม่ใส่ปลาร้าแม่หน้าตาดูดีเฉียวและที่ร้านเขาก็ไม่ได้มีดีแค่ตำยำของรถเมย์ก็แซ่บสร้างเรื่องเหมือนกัน
ยำปูแสมเขาแกะสะอาดทำมาอย่างนี้เลย
ค่ะ ดองเอง
ดองเองเอาเหมือนขายแล้วแม่ค้า
อันนี้ปูเราจะสับนิ้วสับเล็บออก
อ๋อโอเค
แล้วก็คนให้เข้ากัน
มันต้องแซ่บแน่เลยอ่ะโอ้น่ากินมากเลยอ่ะเชื่อไหมว่าแบบน้ำลายฟูอ่ะ
อย่าว่าแต่เธอเลยเยบุ๊กคุณผู้ชมทางบ้านก็น้ำลายปุ๊ตามเธอแล้วจ้ะตอนเนี้ยเพราะแต่ละจานบอกเลยว่าหน้าตาดีขั้นสุดรสชาตินั้นแม่บอกมันก็อร่อยนั่นแหละ
ตำสับปะรด
ตำสับปะรด เปรี้ยวอร่อยคล้ายๆยำบ้านเรานะที่กรุงเทพเขาเรียกว่ายำสับปะรดนะ
อันนี้เป็นยำปูไข่ค่ะยำไข่ล้า
อุ้ย คุณผู้ชมจ๋าดูไข่เขาค่ะ หนัวที่ร้านก็มีหลากหลายเมนูเหมือนกันนะถ้าอย่างนั้นน่ะ
วัตถุดิบของเราก็คือจะมีกุ้งมีหมึกมี
สดๆเลยเนาะ
อ่าเราหาได้ง่ายค่ะ
ไก่ย่างร้านเธอ
อ่ารายการเด็ดของร้านเลยค่ะคือไก่อบ
ต้องกินหนังนะไม่กินหนังก็ไม่ได้นะพี่ก็จริงๆลดน้ำหนักนะรถเมย์คุณผู้ชม อืม อร่อย
ไก่เราจะหมักถึงเนื้อค่ะเข้าเนื้อ
นางหมักดีแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปย่างเสียเวลาอบเลยสุกเสมอ
ค่ะ
อร่อยด้วย
อันนี้เป็นตำระยองค่ะ
ทำไมถึงตำระยองล่ะ
ก็คือดั้งเดิมก็คือเหมือนตำไทยเป็นตำไทยปกติค่ะแต่ทีนี้คือเรามาตั้งเป็นตำระยองก็คือระยองจะเด่นเรื่องกะปิน้ำปลานี้เราใส่กะปิกินเข้าไปแล้วมันจะมีกลิ่นหอมของกะปิขึ้นมาค่ะ
มันเหมือนตำไทย
ใช่ค่ะแต่คือจะออกกลิ่นกะปิขึ้นมา เนื้อชาติกะปิ
อืมใช่รถเมย์ พาไปทะเลหน่อยสิตั้งแต่มาไม่เจอทะเลเลยอะ
ได้ค่ะ
ไปยังไง
ซาเล้งค่ะซาเล้งค่ะ
อะไรนะ
ซาเล้ง
แหลมแม่พีบุโกะมาแล้วจ้า
รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่แค่มอเตอร์ไซค์รอพี่
ยังไม่เย็นมากนะสามโมงสี่โมงอ่ะมันจะสวยหอยใหญ่เนาะ
ระยองหอยใหญ่
เออหอยเลิงหอยใหญ่ไหมคะหอยใหญ่ไหมคะอันนี้หอยใหญ่
หอยนางรม
ก้นเถอะ แม่ดูหนูอยู่นี่ แม่ ลาบูบูพิเศษ
ของที่นี่สดจริงๆสดกว่านี้ก็ลงไปกินในทะเลแล้วล่ะ
ตลาดสดพระรามสี่ เย้